วิธีสร้างกำไรเดือนละล้าน คุณอยากได้แผนที่ในการสร้างกำไรเดือนละอย่างน้อย หนึ่งล้านบาทให้กับธุรกิจของคุณแบบฟรีๆไหม ถ้าคุณอยากที่จะโตธุรกิจแบบก้าวกระโดดนะคะ นี่คือคลิปที่สำคัญที่สุดของปีนี้ที่คุณจะได้ดูเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในสองปีที่ผ่านมานะคะ ติน่าเนี่ยทุ่มเงินยิง ad ไปกว่า สี่จุดเก้า ล้านบาทนะ แล้วผลลัพธ์ที่ติน่าได้มาก็คืออะไร ก็คือติน่าสามารถที่จะเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของตัวเองได้กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยไม่ได้ work หรือว่าใช้ได้ผลแค่แค่กับธุรกิจของติน่าเท่านั้นนะคะ มันยังใช้ได้ผลกับธุรกิจอีกกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเภทอีกด้วยเนาะ แต่ว่าติน่าเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องทุ่มเงิน สี่จุดเก้า ล้านบาทขนาดนี้หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นเนาะ ติน่าเนี่ยทำเพราะว่าเป็นความชอบในการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ เป็นความชอบส่วนตัวล้วนๆเลย ซึ่งแน่นอนว่าในเงิน สี่จุดเก้า ล้านบาทนี้นะคะ มันก็จะมีในส่วนของการลองผิดลองถูกเนาะ เพื่อให้ได้แยกสิ่งที่ได้ผลกับไม่ได้ผลออกจากกันซึ่งมันก็ทำให้ติน่าเนี่ยได้มาเจอสูตรสำเร็จในการสร้างกำไรนะคะ ที่ติน่าจะเอามาให้คุณฟรีไปเลย แต่ก่อนที่ติน่าจะมาให้สูตรคุณเร็วๆนี้นะคะ ติน่าบอกก่อนว่านอกจากที่มันจะเพิ่มกำไรให้กับติน่าแล้วเนี่ย มันยังทำให้ติน่าเนี่ยทำงานน้อยลง แล้วก็มีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยติน่าก็อยากที่จะมาถ่ายคลิปแบบสบายๆเนาะ อันนี้ติน่าก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของตัวเองเนาะ อากาศหนาวมากนะคะ ข้างนอกติดลบก็เปิดเตาผิงเล็กน้อย <laughs> แต่ติน่าทำยังไงที่สามารถที่จะเพิ่มกำไรให้กับตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำงานน้อยลงด้วยนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณมีทุนนะคะ ที่จะทุ่มไปกับ การยิง ad เนาะ สี่จุดเก้า ล้านบาทเนี่ย คุณจะได้ลูกตาจากคนเยอะมากนะคะ ซึ่งจากสถิติของติน่าเนี่ย มันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนนะคะ ซึ่ง ยี่สิบ ล้านก็ประมาณเกือบหนึ่งในสามของประชากรไทยเลยถูกต้องไหม แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกประหลาดอะไรนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถที่จะมีคนมามองเห็นหรือว่าเข้าถึงโพสต์ของคุณได้เยอะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกประหลาด เพราะว่าถ้าคนเหล่านั้นไม่ได้กลายมาเป็นลูกค้า หรือว่าไม่ได้กลายเป็นมาเป็นคนไข้คุณหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรสิ่งที่น่าสนใจคือตีน่าได้ถอดรหัสวิธีการที่คุณสามารถที่จะเพิ่มลูกค้าใหม่นะ ทำให้คุณขายดีมีกำไร แล้วก็ทำไมทำให้ลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยกลับมาหาคุณหรือมาซื้อของคุณซ้ำ หรือว่ามาใช้บริการกับคุณซ้ำๆๆๆๆได้เรื่อยๆอีกด้วย ใน ยี่สิบสี่ เดือนที่ผ่านมานะคะ ที่ตีน่าได้ยิง ad ไปเนี่ยตีน่ายิง ad ไปกว่า สามร้อย กว่าแคมเปญเลยนะ ในธุรกิจประเภทต่างๆ อีกกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเภทด้วยนะ สิ่งที่น่าค้นพบนะคะ มันมีอยู่อย่างนึงที่เหมือนๆกันทุกๆธุรกิจเลยคืออะไรรู้ไหมนั่นก็คือไม่ว่าคุณจะขายอะไรนะคะ มันมีสูตรสำเร็จนะคะ ที่เป็นสูตรมาตรฐานสูตรในตำนานที่ใช้ได้กับทุกภาวะเศรษฐกิจ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดีก็ตามนะคะ และเป็นสูตรที่นักการตลาดเก่งๆทั่วโลกทุกคนรู้และใช้กันนะคะ สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่จะทำให้คุณสามารถที่จะดึงดูดคนแปลกหน้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนคนแปลกหน้าเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นอะไร เป็นลูกค้าของคุณได้แบบอัตโนมัติซึ่งอันที่จริงเนี่ยหลังจากที่น่ายิง ad ไปแล้วนะคะ กว่า สามร้อย กว่าแคมเปญเนาะ แล้วก็ วิเคราะห์โพสต์ขายนะคะวิเคราะห์ข้อความของลูกค้าหรืออะไรเงี้ยกว่าหมื่นข้อความนะคะติน่าก็สรุปออกมาเป็นสูตรได้นะคะชื่อว่าสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้ง สองจุดศูนย์ อ่าหลายๆคนถ้าสมมุติว่าคุณติดตามติน่ามาพักหนึ่งแล้วเนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องของสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งเวอร์ชันแรกไปก็คือเวอร์ชันที่หนึ่งนะคะซึ่งจากเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยก็มีเจ้าของกิจการหลายคนนะคะเอาสูตรนี้ไปใช้เนาะบางคนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มยอดขายให้ตัวเองนะคะ สี่แสน บาทได้ภายในระยะเวลาแค่สามวันเท่านั้นนะแล้วก็ทำไมแล้วก็ไม่ได้ยิง ad ด้วยเออนะคะเพราะนั้นเราลองจินตนาการเลยถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยยิง ad เพิ่มเข้าไปใช่ไหมจากไม่ได้ยิง ad นะก็ สี่แสน สามวันแล้วนะแต่ถ้าสมมติว่าเขายิง ad เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการอะไรเลยกับการเอาน้ำมันอะราดลงไปบนกองไฟอะเออเราสามารถจะจินตนาการได้เลยใช่ไหมบวกกับสูตรขนมชั้นสายรุ้ง สองจุดศูนย์ จินตนาการได้เลยว่ายอดขายเขาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นอีกขนาดไหนแต่ที่น่าเสียดายคือแม้ว่าสูตรของติน่าเนี่ยมันจะเป็นสูตรที่เรียบง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้กับธุรกิจกว่า ยี่สิบเอ็ด ประเภทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขายส่งธุรกิจซื้อมาขายไปธุรกิจบริการหรือว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาต่างๆหรืออะไรเงี้ยแต่เชื่อไหมว่ามีเจ้าของกิจการเพียงไม่กี่คนในโลกเท่านั้นที่รู้สูตรนี้มันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเป็นเพราะว่าติน่าไม่เคยแชร์สูตรเนี้ยออกไปที่ไหนคนที่รู้สูตรนี้นะคะมีเพียงแค่เจ้าของกิจการที่อยู่ในวงในของติน่าเท่านั้นเนาะที่จ่ายเงินเรียนกับติน่านะเกือบ สองแสน บาทต่อปีนะคะในการเรียนวิธีการทำการตลาดออนไลน์แบบครบวงจรสูตรขนมชั้นสายรุ้ง สองจุดศูนย์ นะคะที่ติน่าสอนไปให้กับเจ้าของกิจการที่อยู่ในวงในของติน่าเนาะตอนนั้นเนี่ยที่ติน่าสอนเนี่ยติน่าสอนเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเนาะซึ่งเจ้าของกิจการที่มาเข้าร่วมในครั้งนั้นเนี่ยก็มีทั้งคนที่ทำกิจการแบบออฟไลน์แบบออนไลน์เป็นโค้ชเป็นครูเป็นเปิดคลินิกบ้างหรือบ้างก็ทำอสังหาหรือไม่ก็เป็นที่ปรึกษาต่างๆทุกคนที่มาเรียนในวันนั้นนะคะติดอยู่แค่อย่างเดียวเลยก็คืออะไรก็คือไม่รู้ว่าจะสามารถเพิ่มกำไรให้กับธุรกิจของตัวเองได้ยังไงแบบเพิ่มกำไร หกถึงเจ็ด หลักอะไรเงี้ยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างเอเจนซี่การตลาดแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทุ่มเงินนะคะไปกับการยิง ad เพิ่มซึ่งติน่าไม่เคยเปิดเผยเรื่องนี้ให้กับคนทั่วไปได้รู้มาก่อนนะคะแล้วติน่าก็ไม่มีแผนที่จะเอาไปขายหรือว่าไปแชร์ที่ไหนด้วยแต่ความลับนี้นะคะจะสิ้นสุดลงในวันนี้นะคะคุณสามารถที่จะเคลมสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้ง สองจุดศูนย์ ได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นเดี๋ยวติน่าจะบอกเหตุผลเนาะว่าทำไมติน่าถึงตัดสินใจที่จะมาเปิดเผยความลับนี้นะคะแต่เดี๋ยวติน่าขอบอกก่อนว่าคุณจะได้รับอะไรไปบ้างจากสูตรขนมชั้นสายรุ้งนี้ในสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งนะคะคุณจะได้ plan การตลาดนะคะที่คุณสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ในทันทีในปีที่ผ่านมานะคะมีเจ้าของกิจการระดับสิบล้านร้อยล้านหลายคนนะคะที่มีสินค้าดีคุณภาพดีนะคะหรือว่ามีการให้บริการที่ดีเนี่ยเข้ามาหาติน่าเนาะเพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆว่าจะสามารถเอาธุรกิจของตัวเองเนี่ยเข้ามาทำออนไลน์ได้ยังไงเพราะว่าในออฟไลน์เนี่ยบางทีเขาขายได้ง่ายมากเลยขอให้มีลูกค้าเดินเข้ามาเถอะหรืออะไรเงี้ยปิดการขายได้นะคะแต่พอมาทำออนไลน์เนี่ยบางทีทำไมคู่แข่งมันเยอะเนาะแล้วพอคู่แข่งเยอะก็เกิดอะไรก็เกิดการเปรียบเทียบนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเปรียบเทียบราคา มีคนที่ลงเข้ามาขายแล้วก็ทำไมแล้วก็ตัดราคากันทำให้กำไรมันก็ยิ่งน้อยลงไปนะคะเจ้าของกิจการหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าจะต้อง present หรือว่าจะต้องนำเสนอสินค้าของตัวเองยังไงในออนไลน์นะคะเพื่อให้คนเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยของเราดีกว่านะของเรามีคุณภาพนะหรือว่าบริการเราดีกว่านะรวมถึงวิธีการอะไรรวมถึงวิธีการที่จะดึงดูดลูกค้าที่มีกำลังซื้อให้เข้ามาหาตัวเองด้วยคือนึกยังไงก็นึกไม่ออกเพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูนะคะถ้าสมมติว่าคุณสามารถที่จะมี plan การตลาดนะที่ออกแบบมาให้สำหรับธุรกิจของคุณโดยเฉพาะเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะคะแต่ฟังดีๆนะอันนี้ไม่ใช่คอร์สเรียนนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งเรียนเองแบบ หกเจ็ด ชั่วโมงหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ต้องมานั่งคิดเองงมหาวิธีเองว่าเฮ้ยเราจะเอามาปรับใช้กับธุรกิจของเรายังไงไม่ใช่แบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมี plan ที่ออกแบบมาให้กับธุรกิจของคุณโดยเฉพาะนะคุณคิดว่ามันจะประหยัดเวลาให้กับคุณขนาดไหนและผลลัพธ์ที่น่าได้จากสูตรนี้นะคะเผื่อว่าคุณเนี่ยไม่รู้จักตีน่ามาก่อนเนาะตีน่าก็เป็น ซี อี โอ นะคะแล้วก็ผู้ก่อตั้งทีน่า Academy นะคะตีน่าเป็นหนึ่งในครูสอนภาษาออนไลน์นะคะที่มีคนรู้จักมากที่สุดในประเทศไทยเนาะคนติดตามนะรวมทุกช่องทางนะคะก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคนนะคะทั้งใน Facebook ใน ไอ จี ใน TikTok ใน YouTube แต่แน่นอนว่าตีน่าไม่ใช่ครูสอนภาษาทั่วๆไปนะคะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่พูดภาษาอังกฤษได้นะคะก็สามารถที่จะสอนภาษาได้แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถที่จะเปลี่ยนมันหรือว่า run มันให้เป็นธุรกิจได้เพราะว่าจาก skill การตลาดของตีน่านะคะตีน่าสามารถที่จะสร้างธุรกิจเนาะเริ่มต้นจากศูนย์เลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้างไปจนถึงแปดหลักได้เนี่ยโดยที่มีครูสอนภาษาไม่กี่คนนะคะในประเทศไทยที่สามารถทำได้แม้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของภาษาก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นโซเชียลชอบดูคลิปสอนภาษาหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะตีน่ามั่นใจเลยว่าคุณน่าจะเคยเห็นคอนเทนต์ของตีน่ามาบ้างตอนนี้นะคะตีน่าก็ผันตัวเองมาสอนการตลาดออนไลน์นะคะด้วยความชอบส่วนตัวล้วนๆนะคะแล้วก็จาก skill การตลาดของตีน่าเนาะที่ตีน่าสร้างธุรกิจได้นะคะจากศูนย์มาจนถึงแปดหลักต่อปีเนี่ยตีน่าก็นำความรู้นี้เนี่ยมาเผยแพร่ให้กับเจ้าของกิจการในประเภทแล้วก็สาขาอื่นๆด้วยนะคะเพราะว่าตีน่าเนี่ยก็ยังอยู่เบื้องหลังนะให้กับธุรกิจที่สร้างยอดขายกว่าสิบล้านหรือร้อยล้านตีน่าช่วยในการทำการตลาดอยู่เบื้องหลังให้กับหลายๆธุรกิจด้วยทุกปีนะคะตีน่าก็จะเปิดคลาสสอนการตลาดเนาะซึ่งในตอนนี้นะคะก็มีเจ้าของกิจการที่ตีน่าช่วยคำแนะนำนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มกำไรหรือว่าเพิ่มยอดขายนะคะกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนแล้วทั่วประเทศแต่เมื่อสามปีที่แล้วนะตีน่าบอกเลยว่ามันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ตีน่าขอสารภาพตรงๆเลยนะคะว่าความสำเร็จของตีน่าเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแบบที่เราเห็นในข่าวหรือในเห็นแบบในรายการอายุน้อยร้อยล้านหรืออะไรเงี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยตีน่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองตลอดตลอดนะคะในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตีน่าก็เข้าคอร์สบ้างซื้อหนังสือบ้างไปสัมมนาบ้างหรืออะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าตีน่าเนี่ยติดอยู่ในธุรกิจที่ตัวเองไม่ชอบนะแม้ว่ามันจะสร้างรายได้ให้กับตีน่านะแล้วก็รายได้ดีด้วยนะคะเรื่องของเรื่องคือตีน่าเหนื่อยมากนะคะเพราะว่าตีน่าเนี่ยต้องตื่นแต่เช้าตรู่ทุกวันใช่ไหม แล้วก็อะไรแล้วก็มาคุยกับลูกค้าคุยกับลูกน้องแทนงานลูกน้องประชุมทำงานหลังบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะทำให้ติน่าเนี่ยไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยนะคะรวมถึงไม่มีเวลาให้ครอบครัวด้วยมันเหมือนกับติน่าเนี่ยตกเป็นทาสธุรกิจของตัวเองนะคือแทนที่จะได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะเปล่าเลยมันก็เหมือนเราเป็นลูกจ้างประจำอะแต่แค่เป็นลูกจ้างประจำในธุรกิจของตัวเองเท่านั้นเองติน่าติดนะคะอยู่ในธุรกิจที่รู้สึกว่าโตช้านะคะมันทำให้ติน่าคิดได้ว่าเฮ้ยถ้าเรายังเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนเราจะต้องแบบวนอยู่ในวงจรหายนะที่เราไม่สามารถที่จะออกไปได้ยิ่งธุรกิจโตก็ยิ่งทำไมก็ยิ่งเหนื่อยนะแล้วก็ยิ่งไม่มีเวลาติน่าภูมิใจในสิ่งที่ติน่าทำนะติน่าภูมิใจในอาชีพของตัวเองมากๆนะคะติน่าอยากที่จะโตธุรกิจไปให้สุดเลยแบบที่ศักยภาพเราสามารถทำได้แบบที่เราสามารถทำได้แต่ติน่าก็อยากที่จะทำไมอยากที่จะมีเวลาให้กับตัวเองได้พักผ่อนได้ relax ได้ใช้เวลากับครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำด้วยเหมือนกันมันก็เลยทำให้ติน่าเนี่ยมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะซึ่งติน่าก็เรียนเยอะมากเนาะทั้งในไทยนะคะแล้วก็ในต่างประเทศด้วยเพื่อหาสิ่งที่มันจะมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้แต่จริงๆมันก็มีหลายอย่างเนาะที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้บางอันก็ไร้สาระไปเลยหรืออะไรเงี้ยหรือบางอันก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์แบบต้องใช้ทุนมากๆหรืออะไรเงี้ยติน่ารู้สึกว่ามันไม่ work ติน่าจำได้เลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยติน่าบอกกับตัวเองว่าเมื่อไหร่ที่ติน่าเจอวิธีการที่ถูกต้องนะติน่าจะมาบอกคนอื่นในตอนนั้นเนี่ยติน่าเคยคิดว่าธุรกิจของตัวเองมันไม่ดีเนาะจนติน่าเสียมันไปนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยติน่าก็ลงทุนในตัวเองเยอะมากเนาะเพราะว่าเราพยายามจะหาวิธีที่มันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมัน run ได้แบบอัตโนมัติเราจะได้ไม่ต้องเอ่อทำงานตลอดเวลาเนาะแล้วก็ได้มีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราอยากมีด้วยซึ่งพอติน่าเสียธุรกิจไปเนี่ยรายได้ของติน่าก็หายไปด้วยนะคะจากเดือนที่แบบว่าเคยได้แบบเป็นแสนอะไรเงี้ยนะคะก็เหลือศูนย์เลยซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าภูมิใจเนาะแต่ว่าติน่าก็อยากให้คุณได้รู้เรื่องนี้เอาไว้นะคะเพื่อที่คุณจะได้รู้ว่าใครๆก็สามารถที่จะทำได้แบบติน่าเช่นเดียวกันตอนที่ติน่าเกือบสูญเสียธุรกิจของตัวเองไปเนี่ยตอนนั้นติน่ามีค่าใช้จ่ายที่เป็น fixed cost เนาะก็คือเป็นรายจ่ายที่จะต้องออกไปทุกเดือนซึ่งตอนนั้นมันก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ สามแสน นะคะแต่เรื่องของเรื่องคือมันมีรายจ่ายแต่ว่ารายรับมันไม่เข้ามาเลยไงทำให้ติน่าเนี่ยต้องดึงเงินตัวเองออกมานะคะแล้วก็เอาเงินส่วนตัวของตัวเองออกมาใช้เนาะเพื่อที่จะประคองธุรกิจไปนะคะแต่ว่ามันก็ยังไม่พอนะคะทำให้ตอนนั้นเนี่ยติน่าก็ติดหนี้ด้วยตอนนั้นก็ติดอยู่ประมาณสามล้านกว่าบาทนะคะเพราะว่าติน่าหาวิธีการแก้ปัญหาไม่ได้ติน่าเปลี่ยนจากคนที่แบบว่าเคยประสบความสำเร็จนะเป็นคนที่กังวลนะแล้วก็เครียดตลอดเวลาว่าเฮ้ยรายรับกับรายจ่ายอ่ะมันจะพอไหมในแต่ละเดือนหรืออะไรเงี้ยเวลาที่ติน่าอยู่คนเดียวนะคะบางทีติน่าก็คิดๆเหมือนกันนะว่าเฮ้ยเราจะเลิกทุกอย่างไปเลยดีไหมอ่ะใช่ไหมบอกว่า มันรู้สึกเหมือนกับมันไม่มีทางออกอะไรอะไรมันก็ไม่ work อะหรือแบบเราจะไปทำงานประจำดีไหมเราจะไปหางานทำดีไหมหรือว่าเราจะจากไปแบบเงียบๆเลยหรืออะไรเงี้ยก็มี moment ที่คิดแบบนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าสามีหรือว่า ครอบครัวหรืออะไรเงี้ยถ้าเขาไม่มีเราเนี่ยบางทีชีวิตเขาอาจจะสบายกว่านี้ก็ได้แต่ติน่าก็ยังมีทางเลือกหนึ่งคืออะไรคือติน่าลุยให้เต็มที่ไปให้สุดเลยเพื่อที่อะไรเพื่อที่ติน่าเนี่ยจะได้มีธุรกิจในแบบที่ตัวเองต้องการรวมถึงไลฟ์สไตล์ที่ตัวเองอยากได้ด้วยและนี่คือสิ่งเหลือเชื่อที่เกิดขึ้นนะคะภายในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยติน่าก็สามารถที่จะใช้หนี้ของตัวเองจนหมดนะคะแล้วก็มีเงินเก็บในบัญชีของตัวเองแปดหลักด้วยรวมถึงอะไรรวมถึงมีรายได้ที่สม่ำเสมอเข้ามาในบริษัททุกๆวันนะคะก็วันละเฉลี่ยประมาณ หนึ่งแสน บาทนะคะแล้วแต่ว่าติน่าทำยังไงเนาะจากติดลบนะคะสามล้านจนมาสู่ บวกบวกสามสิบล้านอย่างที่ติน่าบอกไปนะคะหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยติน่าก็ไปลงคอร์สเรียนนะคะหรือไม่ก็ไปเข้าสัมมนาบ้างอะไรบ้างเนาะทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศเลยนะก็ไปเรียนกับหลายๆคนเลยนะคะรูดบัตรกระจายนะแล้วก็ติดหนี้ไปอยู่หลายล้านอยู่เหมือนกันนะคะในที่สุดนะติน่าก็เจอสักทีนะคะ expert นะคะหรือว่าคนที่จะมา ช่วยติน่าเนี่ยหลุดออกจากภาวะตรงนี้ได้ติน่าก็ไปเลยนะคะไปเจอ expert คนนี้นะคะแล้วก็ให้เขาช่วยดูโครงสร้างธุรกิจของติน่าให้นะคะว่าเอ้ยติน่าจะต้องทำยังไงจะต้องปรับยังไงอีกแล้วติน่าบอกก่อนนะที่ติน่าไปหา expert คนนี้เนี่ยติน่าจ่ายเงินไปกว่า สามแสน บาทนะคะตอนนั้นเนี่ยบัตรเครดิตของติน่าเนี่ยจริงๆเนี่ยเต็มทุกใบนะคะรูดวงเงินเต็มทุกใบเลยแต่ว่าติน่าไปอ้อนแฟนนะคะบอกว่า you I ขอครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแต่ว่าครั้งเนี้ยได้แน่นอนเหมือนเราบอกว่าทุบหม้อข้าวทิ้งอ่ะแบบเอ้ยมันจะต้องให้ได้มันจะต้องได้ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินรวมถึงค่าโรงแรมหรืออะไรอย่างงี้นะซึ่ง expert คนนี้นะคะก็บอกกับติน่าว่าเฮ้ยเนี่ย you ปรับเนี่ยจริงๆ you ปรับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย you ก็สามารถที่จะทำตามเป้าหมายที่ you ตั้งเอาไว้ได้แล้วหลังจากที่ติน่ากลับมาบ้านนะคะติน่าก็ทำตามที่ expert คนนั้นบอกติน่านะคะและผลลัพธ์ที่ได้คือภายในหนึ่งเดือนนะคะติน่าสามารถที่จะสร้างยอดขายได้ เจ็ดแสน บาทนะคะแล้วก็ภายในสามเดือนนะคะติน่าสามารถที่จะสร้างยอดขายได้เดือนละสามล้านบาทหรือว่าวันละแสนเองนะคะซึ่งผลลัพธ์นี้นะคะเกิดจากอะไรเกิดจากสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งที่ติน่าจะมาให้คุณฟรีนั่นเองแต่สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ทั้งหมดทั้งมวลนะคะหลังจากที่ติน่าเคยติดเพดานรายได้คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้หรือคุณอาจจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีเนาะว่าแบบบางทีเรามีรายได้ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมาหลายเดือนแล้วหรือหลายปีแล้วเราติดเพดานรายได้มันไม่สามารถที่จะพุ่งออกไปจากได้สักทีเนี่ยก็คืออะไรก็คือติน่าสามารถที่จะทะลุเพดานรายได้ของตัวเองได้รวมถึงอะไรรวมถึงมีกำไรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะในตอนนั้นเนี่ยติน่าดีใจมากติน่าดีใจสุดๆติน่าดีใจแบบดีใจจนแบบไม่รู้ว่าจะเต้นท่าไหนให้มันคุ้มกับความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะที่เราสามารถที่จะทำได้สำเร็จสักทีแล้วสิ่งนี้นะคะมันก็ทำให้ติน่าเนี่ยสามารถที่จะขยายทีมได้นะคะตอนนั้นติน่าก็มีทีมอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนนะคะแต่ว่าชีวิตของติน่าก็ไม่ได้ยุ่งเหยิงนะเพราะว่าทุกอย่างที่ติน่าทำเนี่ยมันเป็นระบบนะคะติน่าสามารถที่จะมีเครื่องทุ่นแรงนะคะมี ระบบที่ทำงานให้มีคนที่ทำงานให้มีการจัดการที่ดีนะคะที่ทำให้ติน่าเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานตลอดเวลาหลังจากที่ธุรกิจของติน่าไม่ติดเพดานรายได้แล้วเนี่ยติน่าก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปใช้กับธุรกิจแนวอื่นเนาะเพื่อที่ติน่าจะได้รู้ว่าเฮ้ยสูตรเนี้ยมันใช้ได้ผลกับทุกธุรกิจจริงๆเดี๋ยวติน่าขอดูก่อนนิดนึงนะเพราะว่ามันมีหลายประเภทมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมนะเจ้าของโรงงานผลิตเครื่องกรองน้ำรับเหมาก่อสร้างตกแต่งบ้านซื้อมาขายไปคลินิกทางการแพทย์หรือแม้แต่สำนักงานบัญชีหรือว่าสำนักงานกฎหมายหรืออะไรเงี้ยก็สามารถที่เอาสูตรเนี้ยไปใช้ได้ผลเช่นเดียวกันแล้วสิ่งที่ทำให้ติน่าช็อกที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคือเพจเล็กๆบางเพจนะเจ้าของกิจการบางคนมีเพจเล็กๆเนี่ยคนติดตามแค่หลักร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ถึง หนึ่งพัน เนี่ยเขาก็สามารถที่จะสร้างเงินเจ็ดหลักได้ชั่วข้ามคืนก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะจากสูตรขนมชั้นสายรุ้งอันนี้ซึ่งสิ่งที่ติน่าช่วยเจ้าของกิจการทุกคนนะคะก็จะเหมือนเหมือนกันหมดเนาะก็คือหนึ่งติน่าก็จะดูจากปัญหาก่อนนะว่าเขามีปัญหาอะไรเขาติดอะไรถึงทำให้เขาเนี่ยติดเพดานรายได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะได้ยอดขายในแบบที่ตัวเองต้องการสองติน่าก็ให้สูตรขนมชั้นสายรุ้งกับเขาไปนะคะเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้ไปสร้างระบบการตลาดนะคะสามติน่าก็แค่มองดูยอดขายของกิจการของเขานะคะที่พุ่งขึ้นเติบโตขึ้นเท่านั้นเองซึ่งพอมาถึงตรงนี้นะคะคุณก็อาจจะสงสัยว่าถ้าสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งมันดีขนาดนี้ตีน่าจะเอามาให้คุณฟรีทำไมนะคะซึ่งก็เป็นคำถามที่แฟร์ดีนะคะตีน่าก็จะตอบแบบแฟร์เลยว่าตีน่าทำเพื่อสนองความต้องการของตัวเองล้วนๆแม้ว่าตีน่าจะรันธุรกิจแปดหลักของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของกิจการหลายคนนะคะหลักสิบล้านร้อยล้านหรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วตีน่าก็ยังมีแมวอีกสองตัวนะคะตีน่าก็ยังมีซีรีส์ที่ตีน่าจะต้องไปดูนะคะแต่ว่าตีน่าก็ยังมีเวลาเหลือเนาะในการที่จะมาทำอะไรแบบนี้นะเพราะว่าตีน่าไม่ได้ตกเป็นทาสของธุรกิจของตัวเองนะคะตีน่าไม่ได้ทำงานตลอดเวลาแต่คิดไปคิดมาตีน่าก็อาจจะทำงานตลอดเวลาก็ได้นะแต่ว่าตีน่าชอบทำไงเรื่องเรื่องอ่ะคือคุณอยากที่จะทำในสิ่งที่คุณชอบไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็น่าจะเห็นแล้วว่าสูตรขนมชั้นสายรุ้ง สองจุดศูนย์ เนี่ยมันมีศักยภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขนาดไหนนะคะเจ้าของกิจการบางคนเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มยอดขายให้กับตัวเองเนี่ยกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันนะคะก็ทำได้มาแล้วและตีน่ามั่นใจว่าเมื่อคุณได้สูตรนี้ไปนะคะคุณสามารถที่จะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้ในทันทีซึ่งพอคุณได้สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งไปแล้วนะคะคุณสามารถที่จะตัดสินใจเลือกทำได้สองอย่างเนาะอย่างแรกเลยก็คือคุณสามารถที่จะเอาสูตรนี้นะคะไปทำเองได้ก็คืออะไรก็คือคุณสามารถที่จะเอาสูตรเนี้ยไปสร้างระบบการตลาดที่สมบูรณ์ให้กับตัวเองคุณสามารถที่จะเขียนโพสต์ขายสร้างคอนเทนต์นะคะรวมถึงการคัดกรองลูกค้าที่มีกำลังจ่ายแล้วก็พร้อมซื้อเข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะสร้างระบบในการดูแลลูกค้าในการติดตามลูกค้านะคะในการเพิ่มยอดต่อบิลนะคะหรือทำให้ลูกค้าที่คุณมีอยู่เนี่ยทำยังไงให้เขากลับมาซื้อของกับคุณซ้ำๆซ้ำๆซึ่งถ้าคุณตัดสินใจที่จะทำเองเนี่ยตีน่าก็ยินดีเลยนะคะตีน่ามั่นใจว่าสูตรนี้มีค่าพอที่คุณจะสละเวลานะคะแล้วก็กำลังของคุณเนี่ยในการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จได้อย่างแน่นอนต่อไปตัวเลือกที่สองนะคะตัวเลือกที่สองคืออะไรคือคุณสามารถที่จะให้ตีน่าและทีมงานเนี่ยช่วยใช้สูตรนี้นะคะในการสร้างระบบการตลาดให้คุณถ้าคุณตัดสินใจแบบนั้นนะคะตีน่าก็จะช่วยคุณสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดลูกค้า ที่มีกำลังจ่ายแล้วก็พร้อมซื้อเข้ามาทำให้คุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสียเวลากับลูกค้าผีใช่ไหมลูกค้าที่ทักเข้ามาเฉยๆแต่ไม่ซื้อหรือทักเข้ามาถามราคามาเปรียบเทียบราคาแล้วสุดท้ายก็ไปซื้อกับของที่ถูกกว่าของที่ไม่มีคุณภาพนะคะแล้วก็จะให้วิธีที่คุณสามารถที่จะกำจัดลูกค้าพวกนี้เนี่ยออกไปได้ด้วยแล้วก็จะช่วยคุณสร้างแบรนด์นะคะแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือทำให้ลูกค้าเนี่ยเลิกเปรียบเทียบสินค้าของคุณกับสินค้าอื่นๆที่คุณภาพต่ำกว่าที่คุณภาพไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้ที่จะทำให้ลูกค้าที่เข้ามาหาคุณนะคะตัดสินใจซื้อกับคุณเร็วขึ้นเวลาที่เขาเห็นสินค้าคุณเนี่ยเขาต้องคิดเลยว่าไม่ซื้อก็บ้าแล้วที่จะช่วยคุณออกแบบระบบหลังบ้านด้วยนะคะวิธีการปิดการขายแล้ววิธีการตอบแชทที่ทำให้คุณปิดการขายได้เร็วที่สุดคุณจะได้ไม่ต้องนั่งเฝ้าแชทตลอดเวลาอ่านะคะให้คุณมีธุรกิจเนี่ยที่เป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรงนะคะเป็นเครื่องผลิตเงินสามารถที่จะผลิตเงินให้คุณได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณจะได้ plan ระบบการตลาดนะคะที่คุณสามารถที่จะยื่นเอาไปให้ผู้ช่วยคุณหรือว่าให้ลูกน้องคุณก็ได้เอาไปดูนะคะแล้วเขาสามารถที่จะเอาไปทำแทนให้คุณได้เลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันละเอียดขนาดนั้นเลยเพราะว่าพูดกันตรงๆนะคะการดึงดูดเงินให้เข้ามาในธุรกิจเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรล้วนๆขึ้นอยู่กับการขายแล้วการตลาดนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการนั่งจ้องโทรศัพท์นั่งตัดต่อนั่งเอ่ออะไรนั่งทำรูปเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรืออะไรเงี้ยมันไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งเหล่านั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเลือกที่จะให้ติน่านะคะกับทีมงานเนี่ยช่วยทำสิ่งนี้ให้คุณเนี่ยราคานี้นะก็จะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะคะแต่ติน่าบอกก่อนเลยว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะคะแต่ว่าการพูดคุยนี้ไม่ใช่การพูดคุยเพื่อที่จะมาขายของคุณนะไม่ใช่นะฟังดีๆนะถ้าคุณอยากที่จะให้ติน่าและทีมงานเนี่ยช่วยสร้างระบบการตลาดนี้ให้คุณนะคะติน่าและทีมงานเนี่ยก็จะทำด้วยความยินดีเลยแต่ถ้าคุณไม่ได้อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าการมาคุยกันครั้งนี้นะคะจะไม่มีการบังคับให้คุณซื้อจะไม่มีการดันขายหรือว่ากดดันอะไรใดๆทั้งสิ้นให้คุณจ่ายเงินในทางกลับกันนะคะคุณจะได้รับระบบการตลาดแบบครบวงจรนะคะที่ออกแบบมาให้กับธุรกิจของคุณโดยเฉพาะเลยติน่าจะให้สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้ง สองจุดศูนย์ เนี่ยให้คุณฟรีไปเลยนะคะเป็นสูตรที่ทำให้บริษัทโนเนมของติน่าเนี่ยสามารถที่จะสร้างเงินจากศูนย์นะคะเป็น สามสิบ ล้านได้ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นถ้าคุณนำสูตรนี้ไปใช้นะคะแม้ว่าจะเอาไปปรับใช้แค่เพียงเล็กน้อยเนี่ยติน่ามั่นใจว่าคุณจะเห็นผลแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะได้สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งนี้แบบที่ปรับมาให้กับธุรกิจของคุณเท่านั้นนะคะมาคุยกันแต่ว่าก่อนที่จะมาคุยกันติน่าบอกก่อนเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าการมาคุยครั้งนี้เนี่ยทำให้คุณเสียเวลานะติน่าจะโอนเงินเพิ่มให้คุณเลย สามพัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่ามั่นใจมากเลยมันไม่มีทางเลยว่ามันจะไม่ได้ผลซึ่งจริงๆก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะแต่ว่าติน่ากล้าการันตีขนาดนี้ว่าติน่าจะให้เงินคุณเพิ่มเลย สามพัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่ามั่นใจมากๆเลยว่าสูตรที่ติน่าจะให้คุณไปเนี่ยมันใช้ได้ผลแล้วก็มันไม่มีทางเลยที่สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งนี้นะคะมันจะไม่ work สำหรับคุณถ้าสมมติว่าคุณมาคุยนะแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยติน่าจะโอนเงินให้คุณเลยนะ สามพัน บาทนะเอาไปเลยฟรีๆลองคิดดูนะสิ่งที่แย่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้เลยก็คืออะไรก็คือคุณได้เงิน สามพัน ไปฟ ฟรีๆนะคะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยคืออะไร คือคุณได้เห็นสูตรนี้แล้วนะ แล้วคุณตัดสินใจที่จะเอาไปลงมือทำนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มยอดขายนะคะ แล้วก็โตธุรกิจได้แบบก้าวกระโดดแบบที่คุณเนี่ยอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ตามนะคะ มันไม่มีไอ้นี่เลยคุณไม่มีวันเสียเลยอ่ะ มันมีแต่ได้กับได้นะคะ แต่ติน่าขอบอกก่อนว่าสูตรนี้นะคะ ไม่ได้สร้างเอาไว้ให้กับทุกคน ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่ติน่าสามารถช่วยเหลือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากที่จะได้รับสูตรนี้นะคะ อยากที่จะมาคุยกันเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์สี่อย่างหลักๆนะคะ ถ้าคุณผ่านสี่เกณฑ์นี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยคืออะไรก็คือคุณจะต้องมีธุรกิจจริงจังนะ คุณต้องรันธุรกิจเป็นจริงเป็นจังนะคะ ไม่ใช่มือใหม่เพิ่งเริ่ม หรือว่าไม่รู้จะขายอะไรไม่มีไอเดียเลยหรืออะไรเงี้ย สูตรนี้นะคะก็จะไม่เหมาะกับคุณสองสินค้าหรือว่าสิ่งที่คุณขายนะคะ หรือว่าจะเป็นงานบริการต่างๆอะไรเงี้ย จะต้องเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่านอกจากที่ติน่าจะช่วยคุณเพิ่มยอดขายแล้วเนี่ยติน่าช่วยคุณเนี่ยให้ได้ส่งสิ่งดีๆนะคะ ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับสังคมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อให้คุณได้ผลแบบเต็มที่ที่สุดเนี่ยติน่าบอกก่อนเลยว่าติน่าจะไม่ให้คำปรึกษาธุรกิจที่ผิดกฎหมาย หรือว่าธุรกิจเทาๆหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณเป็นธุรกิจประเภทนี้นะคะ ก็ไม่ผ่านเกณฑ์นี้เช่นเดียวกันสามนะคะก็คือธุรกิจของคุณไม่ใช่ธุรกิจขายตรง ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่ใช่การแบบว่าเน้นหาคนมาเข้าทีม แล้วก็ไม่ได้เน้นขายสินค้าหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณเป็น เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย สูตรนี้ก็ไม่เหมาะกับคุณเช่นเดียวกันสี่นะคะก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่ใจกว้างนะคะ สามารถที่จะรับฟังความคิดเห็นได้ แล้วก็ทำตามที่บอกได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงติน่าไม่ได้ให้คุณทำอะไรแบบพิเรนพิเรนแน่นอนนะคะ แต่เรื่องของเรื่องคือถ้าสมมติว่าคุณได้สูตรนี้ไปแล้วคุณไม่เอาไปทำตามหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ผลไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าอยากให้คุณเป็นคนที่ใจกว้างนิดนึงเพราะฉะนั้นนะสมมติว่าคุณผ่านเกณฑ์สี่ข้อนี้แล้วนะคะ แล้วคุณอยากที่จะได้รับสูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งนี้นะคะ ขั้นตอนในการเข้ารับสูตรขนมชั้นสายรุ้งเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือให้คุณเนี่ยกรอกใบสมัครเข้ามานะคะ ซึ่งใบสมัครเนี่ยติน่าก็จะถามคำถามคร่าวๆเนาะ เพราะว่าติน่าอยากรู้ว่าตอนนี้คุณทำธุรกิจอะไร คุณขายอะไร คุณมีเป้าหมายอะไร แล้วก็คุณติดปัญหาอะไรอยู่ สองนะคะ ก็คือการชำระเงินมัดจำ สามพัน บาทนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงติน่าไม่แคร์เงิน สามพัน ของคุณเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆเงินมัดจำเนี้ยเป็นแค่ตัวคัดกรองเฉยๆนะคะ ว่าคุณเนี่ยมีตัวตนจริงๆ แล้วคุณเนี่ยทำไมจริงจังนะคะ ซีเรียสในการที่จะแก้ไขปัญหา หรือว่าทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเพิ่มยอดขายได้จริงๆ เพราะว่าหลังจากที่เราได้มาคุยกันแล้วนะคะ ติน่าก็จะคืนเงิน สามพัน บาทให้กับคุณไปเลยเว้นแต่ว่าคุณอยากให้ติน่าและทีมงานนะคะ ช่วยนำสูตรนี้เนี่ยไปสร้างระบบการตลาดให้กับคุณ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเงินในส่วนนี้นะคะ ก็จะนำไปหักลบนะคะ กับค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้สามเมื่อคุณชำระเงินมัดจำเพื่อยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยน้องแอดมินนะคะ ก็จะนัดเวลาคุณนะคะ ให้คุณได้คุยกับคุณโอนะคะ คุณโอเนี่ยเป็นผู้ช่วยคนสนิทของติน่าเพื่อพูดคุยกันเบื้องต้นนะคะ ถึงสิ่งที่ติน่าเนี่ยจะสามารถช่วยคุณได้ ซึ่งคุณโอเนี่ยก็ทำงานมากับติน่าสามปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณกรอกใบสมัครนะคะชำระเงินค่ามัดจำเสร็จแล้วเนี่ยคุณโอเนี่ยก็จะติดต่อคุณกลับไปนะคะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อพูดคุยกันเบื้องต้นเท่านั้นเองใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที แล้วถ้าคุณโอเนี่ยเห็นว่าติน่าเนี่ยสามารถที่จะช่วยธุรกิจของคุณได้นะคะ คุณก็จะได้คุยกับที่ปรึกษาทางการตลาดของติน่านะคะ เพื่อวางแผนการตลาดแบบละเอียดแล้วก็ชัดเจนสำหรับธุรกิจของคุณโดยเฉพาะ แต่ติน่าอยากบอกก่อนเลยนะว่าทุกคนที่คุณจะได้คุยเนี่ยเป็นทีมงานคนสนิทนะคะ ที่ติน่าจ้างเองจ่ายเงินเดือนเองนะคะ แล้วก็ช่วยติน่านะคะในการเพิ่มยอดขายด้วย แต่ว่าคุณเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเสียเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในการที่ได้มาคุยกับทีมงานคนสนิทของติน่าและในบริษัทของติน่านะคะก็มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะที่จะสามารถช่วยคุณในเรื่องนี้ได้สิ่งที่เราจะทำนะคะก็คือเราก็จะเริ่มดูจากเป้าหมายของคุณเลยนะคะว่าคุณอยากที่จะโตธุรกิจไปถึงจุดไหนคุณอยากได้ยอดขายเท่าไหร่แล้วก็ปัญหาที่คุณติดอยู่ตอนนี้คืออะไรหลังจากนั้นนะคะคุณก็จะได้สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งนะคะที่ออกแบบมาให้กับธุรกิจของคุณโดยเฉพาะเพื่อเพิ่มยอดขายกับคุณนะคะแบบเดียวกับที่มันเคยเพิ่มยอดขายกับติน่ามาแล้วนะคะสามสิบล้านต่อปีและถ้าสมมุติว่าคุณอยากให้ติน่าและทีมงานเนี่ยช่วยนำสูตรนี้นะคะไปสร้างระบบการตลาดให้กับคุณเนี่ยติน่ากับทีมงานนะคะก็เต็มใจนะคะแล้วก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้อยากที่จะให้ทีมงานหรือว่าติน่าช่วยเนาะคุณอยากที่จะไปทำเองเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำได้ตามสบายไม่เป็นไรเลยเพราะว่าหลังจากที่วางสายไปแล้วเนี่ยเราก็จะคืนเงินมัดจำให้กับคุณนะคะแล้วก็อย่างที่ติน่าบอกถ้าคุณคิดว่าโอ้เสียเวลามากเลยกับการมาคุยกันครั้งนี้เนี่ยเนี่ยแถมเงินให้คุณไปด้วย สามพัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณสนใจนะคะสามารถที่จะแอดไลน์นะมาได้ที่ ไลน์ แอท krutina นะคะแล้วก็พิมพ์มาว่าสายรุ้งนะแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ติน่าอยากที่จะบอกนะคะก็คืออะไรก็คือโอกาสนี้เนี่ยมันมีจำกัดมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นการคุยแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะคะแล้วเราก็ให้คำปรึกษาแบบละเอียดจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสให้กับหลายๆคนได้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสามารถที่จะช่วยเหลือคนมากๆได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือคุณควรรู้ว่าการที่จะได้มีที่ปรึกษาแบบใกล้ชิดแบบนี้นะคะมันหายากแล้วก็มันมีน้อยมากๆนะคะสิ่งที่น่าเพิ่งเสนอให้คุณไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศชาติไทยเราเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าแค่อยากให้คุณรู้เฉยๆนะคะว่าโอกาสนี้เนี่ยมันจะอยู่อีกไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ใช่นะคะแล้วคุณอยากที่จะได้สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งนะคะคุณสามารถที่จะแอดไลน์มาได้เนาะ แอท krutina แล้วก็พิมพ์บอกน้องแอดมินมาว่าสายรุ้งนะคะแล้วก็อย่างที่บอกเนาะอันนี้ไม่ใช่การมาขายสินค้าหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ เงิน สามพัน เนี่ยเป็นเงินมัดจำเท่านั้นพอคุณคุยเสร็จแล้วคุณได้สูตรการตลาดขนมชั้นสายรุ้งที่สร้างมาเพื่อธุรกิจของคุณเอามาให้คุณแล้วเนี่ยหลังจากที่วางสายไปนะคะคุณก็จะได้รับเงินมัดจำคืนไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเว้นแต่ว่าถ้าคุณอยากที่จะให้ติน่าเนี่ยช่วยเหลือคุณเพิ่มเติมนะคะเงินมัดจำส่วนนี้เนี่ยก็จะสามารถนำไปหักลบได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยติน่าก็หวังว่าเราจะได้มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยติน่าก็มีเท่านี้ถ้าคุณสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ แอท krutina สำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ